สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวณัฐชนันท์แก้ว วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งในจังหวัดเชียงรายนะคะ หรือว่าวัดร่องขุนนั่นเองค่ะ วัดร่องขุนนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายค่ะ โดยสิ่งที่ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวที่วัดนี้โด่งดังเป็นอย่างมากนะคะ นั่นก็คือการออกแบบและการก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ อาจารย์เฉลิมชัยค่ะ เป็นจิตรกรชื่อดังของประเทศไทย และสร้างวัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2540 นั่นเองนะคะ เพื่อสร้างเป็นพุทธศิลป์ของแผ่นดิน ถวายเป็นพุทธบูชา ทั้งนี้เพื่อถวายต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ จนเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติขึ้นมา ในชื่อของ White Temple นะคะ หรือว่าวัดสีขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งความงดงามของวัดร่องขุนนะคะ อยู่ที่โบสถ์ค่ะ โบสถ์โดยอาจารย์เฉลิมชัย อยากจะ present วัดนี้ และเนรมิตวัดนี้นะคะ ให้เป็นเหมือนเมืองสวรรค์วิมานบนดิน ที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้ โบสถ์จึงเปรียบเสมือนบ้านของพระพุทธเจ้าค่ะ ส่วนสีขาวนั้นนะคะ แทนพระบริสุทธิคุณของพระพุทธเจ้าสำหรับกระจกสีขาวค่ะ หมายถึงพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้าที่เปล่งประกายไปทั่วโลกมนุษย์ค่ะ ส่วนแรงบันดาลใจของอาจารย์เฉลิมชัยที่ก่อตั้งวัดนี้นะคะ มีอยู่ 3 ประการนั่นก็คือ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งอาจารย์บอกว่าจึงตั้งอยู่ในความปรารถนาที่จะถวายชีวิต ใช้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตนเอง สร้างงานพุทธศิลป์ เพื่อเป็นงานประจำราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ได้ และจะถวายชีวิตต่อไปจนชีวิตตายคาวัดค่ะ และการเดินทางไปวัดร่องขุนนะคะ สามารถเดินทางไปได้โดยใช้ถนนสายเชียงรายกรุงเทพค่ะ และถ้ามาจากจังหวัดกรุงเทพหรือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วัดร่องขุนก็จะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองราวๆ 13 กิโลเมตรค่ะ อยู่ตรงหลักกิโลที่ 816 นะคะ บนถนนพหลโยธินเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ